สวัสดีครับพวกจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ หลังจากปักเตียงก็ลุยกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสิ ไปถึงไหนกันแล้ว ไปไม่ได้ครับ ชักขอบแล้ว เสร็จแล้ว ชักขอบ นี่ นี่ครับบุรีรัมย์นะครับ ออกไปเมืองกันนะครับแม่นองแม่หน่อยนะครับน้ององเอง ไปธุระ คืนนี้แกะมาลัยแล้วก็ต้องทำมาลัยนะครับผมนะใกล้ปิดวงแล้วนะครับผมเนาะ วันนี้เป็นวันพักผ่อนของน้องนะครับหนึ่งวัน มาดูสิครับผม ฉาบเสร็จแล้ว อาเสร็จแล้วเหลือจับเหลี่ยม โอ้ยใครยืนโอ้โห มาเร็วเหลือเกินนู่นกลางร่มอยู่ครับ มาตอนไหน ทีนี้ร้อนแดด ตกแน่นอนคอยดูตอนเย็น มันรู้เวลาแล้ว <laughs> นี่เรือชักครอบแล้วนะครับผมนะ อาจาบกันเสร็จสับเรียบร้อย เอแต่ขออย่าตกนะครับ แต่ไม่ค่อยมั่นใจกับลุงเดียเพราะว่าช่วงนี้มันพอถึงตอนเย็นตอนบ่ายตุกตีครับผม เพราะตอนนี้ดูสภาพแล้วมัน เหมือนกับว่าพอตอนบ่ายแล้วก็มัน ถึงเวลาครับผมฝนตกตุกที นะครับ อืม จบนะครับด้านหลังเหลือชักขอบ แต่ตอนฝนตกก็ไม่หวั่นแล้ว ส่วนด้านล่างเสร็จแล้วครับผม อันนี้ก็จะต่อไปด้านข้างเรื่อยๆครับผม โอ้โหเดินไกลเลย ลุยกันเต็มที่ครับไม่ว่าจัง เบลหรือจังกำแพงนะครับสุดยอดครับ นี่เอาไว้ทำผังนะครับบ้านมินิสามหลัง นี่โครงเหล็กนี้นะครับเหล็กกล่องบางๆ ส่วนเด็กๆเราก็รับอยู่กับจังนี่แหละครับโอ้ก็ได้ยินเสียงลุงเดียลุกขึ้นทันที นอนนอนไป เอออย่าไปกวนช่างอย่างเดียวเสร็จแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้ยสุดยอดสุดยอด ขี่ม้าแดง
อาจจะหน้าแดงหมดแล้ว
ขี่ม้าแดงหมดแล้ว นี่ เอ็นยังครับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์อย่าใจร้อนกับผมมันก่อนนะว่าทาครั้งเดียวอ่ะ ดูก็ทำงานครับ ดูก็ทำงานนะครับ นี่ ทาแล้วขัดทาแล้วขัด
แล้วขาดีห้ารอบ
ห้ารอบนะครับช่างบอกคิดดูครับผม
ไปห้ารอบ
ใช่การคอมเมนต์ใจเย็นๆนะครับผมเนาะ ถ้าเป็นคุณเองคุณจะขัดหรือเปล่าที่คุณเม้นว่าคนอื่น <laughs> นี่ห้ารอบนะครับผม ทาแล้วขัดทาแล้วขัด
ขัดทุกรอบ
อ่า นี่ครับดูก็ทำงานกันนะครับ อันนี้โอ้ยมีแต่คนชอบขัดกันทั้งนั้น <laughs> มีแต่คนชอบขัดกันทั้งนั้น ช่างชอบขัดเหลือเกิน นี่ โอ้โหแดดเปรี้ยงนะครับผมเนาะ ไม่แน่กับผม บ่ายสามบ่ายสี่มีสิทธิ์หล่นหลาวกับผมบอกว่ามันร้อนแดดฝนอีกแล้วครับ เอฟ ซี สู้ๆครับทีมงานจรวด เจ เอ็ม พี นะครับ นี่ไม่ก็ไม่ได้เซ็ตไหนหายนะครับผมก็ทำจนว่าเนียบแล้ว อืม นี่ดูกัน แล้วทีนี้มาขั้นตอนสุดท้ายก็คือเช็ดทำความสะอาดอีก
ความสะอาดอีกโอ้ หลายขั้นตอน
<laughs>
ทำความสะอาดทั้งบ้าน
ทั้งบ้านอีก อ๋อ
ไปเก็บอีก
อ๋อ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเต็ม
เต็มเต็ม เห็นไหมครับผมใจเย็นๆนะครับอยากได้ของดีนะครับ นี่ ดูครับก็ทำงานนะครับ เนี่ยเขาทำงานดีเราต้องชื่นชมครับไม่ใช่จองนะครับ เอฟ ซี เนาะ อืมเห็นไหมครับ ไฟฟ้าเซ็ตมามืออีก ไม่ใช่ง่ายนะครับ เอฟ ซี อืม นี่นี่ลุงเดียปล่อยไม่ได้นะครับผมเนาะเพราะเขาฉีดยาเนาะ ก็ตอนเย็นนี่ครับมัวปล่อยเขาไปอื้อไปชี้ก็ต้อง ต้องลามดีๆเลยครับผมต้องมีต้องหาไส้มาผูกคอไม่งั้นเดี๋ยวจับไม่ไม่ตัน อืม นั่นดีๆนะ อืม อืม ก็ไปคุมปูนไปก่อนครับ อืม เดี๋ยวปล่อยปล่อยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยปล่อย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ นี่ดูจังครับทำงานกันครับ อ่า ครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไกลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว